เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
อีกหนึ่งตำรับที่นำมาฝากคุณผู้ชมจากปลานิลยังคงเป็นปลานิลแดดเดียวอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะเราจะนำปลานิลมาทำเป็นแกงคั่วใส่ชะอมนะครับ ก็ต้องผัดน้ำพริกแกงก่อนผัดก็ได้ทอดก็ได้ขวดเดียวนี่แหละ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเสร็จแล้วก็จัดการผัดน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงก็ซื้อเป็นซองแบบนี้ ใช้ง่ายใส่น้ำพริกแกงลงไป เอาล่ะพอน้ำพริกแกงเริ่มจะหอมนะคุณผู้ชมก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปทีละน้อย แล้วก็ผัดไป เอาล่ะคุณผู้ชมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วได้น้ำกะทิคลุกคลิกแบบนี้ในน้ำแกงเราก็ใส่เนื้อปลานิลแดดเดียวลงไปก่อน เสร็จแล้วก็ใส่กะทิ ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยรอจนกระทั่งเดือดและเนื้อปลานิลของเราสุกนุ่มนะ เดือดเชียวนะกลิ่นหอมมากปลานิลแดดเดียวเวลาต้มนานๆกับกะทิและน้ำพริกแกงเนี่ย เนื้อปลามันจะแน่นกว่าการใช้ปลาสดนะนี่คือเสน่ห์ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงแกงคั่วจะออกสามรส มีเผ็ดแล้วก็มีเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกนิดนึงอย่าลืมเค็มด้วยซีอิ๊วขาวอีกสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม ใบมะกรูดก็จัดการฉีกๆใส่อุ้ยตายหอมจังเลยคุณผู้ชม กลิ่นน่ารับประทานมาก เห็นไหมยังไม่ได้ใส่ชะอมเลยนะคุณผู้ชมแต่ชะอมเนี่ยจัดการเด็ดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อือหือ อยากจะชิมหรือยัง <laughs> นั่งอยากชิมแล้วเรารู้เลยมองอย่างเงี้ย ใส่ชะอมแล้วเดี๋ยวตักใส่จานกันเลยนะ เอาละ น้ำแกงก็จะคลุกคลิกแบบนี้นะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วย นี่ข้าวสวยหุงเสร็จเรียบร้อยนะรออยู่แล้วดูสิ เสร็จแล้วเราก็โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าซะหน่อย
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว สาวสาวๆจ๋าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาชวน
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท ยิ่งศักดิ์ฟู้ด ดอท คอม